ครับผมพี่น้อง ติดตามครับ ท่านแชมป์ครับผม รอบสองครับพี่น้อง ว่านฟังว่างพุ่นเขาเด็ดปลาดุกไงครับ เดี๋ยวพานเม่นมาท่านได้น้ำเขาเลยครับพี่น้อง พานเม่นหำดำ นี่ครับผมพานแชมป์พานแชมป์ ครับผมพี่น้องครับ เขาฟังบ่
ปูลากบ่
พูดละโอ้พานหมอดย่างหมานเลยครับพี่น้องตอนนี้ มาอันดับหนึ่งนะครับผม พานเหม็นโอ้ท่านแดงยังเขาอยู่ ได้แต่ปลาคอปลาคอน้อย ปลาไหลปลาไหลก็กับปลาเข็งก็เอามาย่างกินเขาครับผมน้ำกัน ท่านแชมป์ได้มากกับเอามาเห็ด กินคือกันครับผม สู้กันกินครับพี่น้อง นี่ครับผมพานแชมป์ครับผม เจ้าของร้านถ้าเห็นในเสือได้ไปเมืองคลิปไปเมืองหยังกะ โอ้เป็นสปอนเซอร์ให้ ทีมพวกผมเลยนะครับผมในเสือครับ ใส่มาครับพี่น้องอันนี้ ใส่มาย่านยุ่งกัดซื้อครับพี่น้อง ครับผม
อู้พันจำบ่ จะได้ครับ
ปากขาดของพานแชมป์บักใหญ่เลยว่าซั่นวะ ครับผมพานแชมป์ ครับผม พานแชมป์ครับโอ้โห นี่ครับ แต่เดี๋ยวมึง เสียใส่มานี่เสียใส่มานี่เด้อครับพี่น้องบ่ได้ว่าตั้งใจว่าเสียมาโปรโมทนะครับถ้าแม่นเจ้าของร้านเห็น ในเมืองคลิปกะเออ ให้พวกผมเป็นเอาสปอนเซอร์ให้พวกผมเนี้ยเนาะ <laughs> เป็นสปอนเซอร์ให้ทีมงานลูกหลานครับผม นี่ครับผม นี่ครับ ครับผม ไม่ได้ใส่ครับ ไปครับพี่น้องไปต่อครับผม หมูบแล้วครับพี่น้อง หมูบครับพี่น้องครับผมหมูบครับ พานเชื่อมไล่กับลังไล่ครับผม พานเชื่อมไล่ไล่สายอยู่ เป็นไดคือปลาทุน ขาดปากวะ หืม คือบ่ปาก นี่ครับผม ยามรอบนี้ก็สิมากินเขาครับพี่น้อง ท่านได้พากันกินเขาเลย มื้ออื่นก็สิพากันตื่นแต่เช้าไปวัดครับ ไปเช้าไปวัด พันแชมป์ไปวัดบ่มื้ออื่น
เรียกเอียงวะ
พันแชมป์ ไปวัดบ่มื้ออื่น
ไปครับผม
ไปไปพ้อกันกับพานเมียนด้วยครับอยู่วัดแล้วก็สิ ถ่ายบรรยากาศอยู่วัดให้พี่น้องเมืองครับ คือว่ามื้ออื่นบุญ
กายศาสตร์กายศาสตร์
ครับผม บุญกายสาครับผมพี่น้อง มื้อนี้ลูกหลานกันเลยมาหาปลา
ใส่ผ้าเข่ามืออื่น
อืมมื้อคืนก็ได้ได้ได้
ว่า
บ่หลายดอกครับพี่น้องกับพ่อได้ให้ใส่ผ้าเขา ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่ว่าเรา เสียจากไปนะครับผม นี่ครับมื้อนี้ก็เลยแบบเออมาหา ลองมือมืออื่นเด้อครับพี่น้องว่าพวกผมคือว่ามืออื่นพวกผมสิหยุดหยุดครับ
วันพระครับ
วันพระใหญ่บ่บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตครับผม วันพระใหญ่ ยอดครับ ท่านแชมป์ ท่านหมู ท่านหมู เออว่าแต่บ่ได้ยินเสียงไง ขอเสียงเนี่ย <laughs> พุ่นครับ แคมอยู่พุ่นครับมี พานใหญ่ครับลุงผมกับพานหมูครับ เป่าแคมเป่าปิ้งปลาครับผม ครับ ติดตาม ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ปากกาก้อนครับผม ของพันแชมป์ โอ้ของเพิ่นยังเจียงว่ะกล่องเพิ่น เออ อ้างเจียว ไปครับพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆ เออ ตกหลุมเนาะฮาเลมเอ้ย มือกล้องตกหลุมครับพี่น้องมัน หยุด
เอา เอา
อ้าวมหยุด ดีครับพี่น้องมหยุดแต่ว่าได้ประคอครับ
น้องมาแล้ว
มาแล้วครับพันจำมัน พันหมิ่นโอ้ท่านใดน้ำมูอยู่ครับผม พันหมิ่นบ่เจียวครับมื้อนี้ สามมือแล้ว ใส่หลายกว่าเขาเด้พี่น้องพันหมิ่นน่ะใส่ห้าสิบพุ่นน่ะ พันแชมใส่แค่สามสิบมึงครับ ผลประกอบการของพันแชม พุ่นน่ะโอ้ พันหมิ่นใส่ประมาณครับผม
นี่นะ
ว่าหามดำ โอ้ไปเกี้ยนอย่างไรหลอบแท้หลอบเดียวพอแล้วฮาลิม นี่ครับทำงานครับผม เปลี่ยนเมียครับพี่น้องเปลี่ยนเมียไหม
มีไม่มีไหมครับ
แม่นมีแต่ที่เขียงเมียหน่อยคิดถึงครับ ฟิตเข็งครับพี่น้องครับผม นี่แล้ว ครับไปครับผม ติดตามต่อพันเข็มต่อครับพี่น้อง
หยุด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 
คือดึงมาผีทุน มากว่าผีแล้ววะล่ะ นี่คือดังควบควบ
เอ้า ปลาขาด
รุดดิ
เออ
ถือกว่ามันโอ้รุดดีแล้วครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวใส่ไม้เดี๋ยวใส่ไม้ครับผม
อะไรได้มั้ง
ท่านจำไปใส่ไม้ครับพี่น้องใส่เงียไม้ มันหลุด หึ หรือมันเป็นหยังแต่กูยังเจ็บเลย มือกูสวยมือตวงว่าปุ่น โจกกี่ดังไรอ่ะ
อะไรวะ
เออ
มันตายเลยที
ก็มึงตัวทุนมึงตัว แต่มันบ่ติดเบ็ดก็คือว่ามันบ่ได้แล้ว ใช้เมียกันครับผมพี่น้อง มาเล่มมือ มาเล่ม แก้ว พันเม่นสิได้โดดน้ำละ <laughs> หาเล่มเลยวะ ครับผมพี่น้องมึง บรรยากาศการยามครับผม มากับพานแชมป์ครับ ขาดขาดเลยผมหันพี่น้องเอ้ยหมูปูตูด เอาพันแชมป์มานำโมเมนต์อย่างนี้ครับผม ผมบ่กล้าจกครับแต่จกอย่างอื่นผมจกได้อยู่ นี่ครับโอ้พี่น้อง ได้ปลาหอยเก็บปลาหอยพร้อมได้ทุนเด้อ เก็บปลาหอยใส่กระคูไว้ ขาเฮาได้ไปกินก็ตำบักหุ่ง ตัว แม่นบ่ล่ะ อืม บ่ดังๆนี่ซ้ำกูเอาขี่ แม่นคอยพูด
แมน
<laughs> เฮ็ดให้เอาคิดห้องผมว่าเนี้ยเอา เกาะเป็นเดือนครับนี่เกาะเกาะเงียเป็นเดือน พันแชมป์ นี่ครับผมพี่น้องโอ้ติดตามเด้อติดตามลุงดาน บอกดูมีอย่างเรียนลูกพี่ บู การใส่ <laughs> เมืองครับการใส่ <laughs> เหมือนคือเท่เท่
โอ้ย
อือใส่แบบนี้
ตรงหูเป๊ะพี่น้อง
มันไม่เป็นแล้วเตี่ย เหมือนล้างผมมาน้ำดอกตัวย่าน ครับผมพี่น้องครับผมของพันจำมาอีกแล้วครับผม ไป ไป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 
พอมีแห้งอย่างนี้
กินเขาอยู่ทงยางเสียบด้วยพี่น้องโอ้ย ไม่ได้ใส่เลื่อยไปทางไหนอีก จำไม่ได้อีก สมิงล่อง ไปครับผม ผมใส่ไหลกูมูครับเบ็ดแต่ว่า พอท่านได้ไปยาม พาน้องมายามก่อน พวกกุ้งนี่มันไก่ โหคือลิง หมุนเลี้ยวติ้วหมุนเลี้ยวติ้ว
ยังไงครับมันปากขาดไม่เสียงเดียวพี่น้อง ห้อย ห้อย
มันติดเนาะ บักน้อยๆเนี่ยมึงติดยัง ผมติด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 หีครับติดหีมาอยู่ข้างกูพระจันว่าแล้วว่าเนาะโอ้หักแตกว่ะ อ่านเนาะ
อยากสองมือซ้อนกำดี
อืมอยากเอาสองมือซ้อนกำเด้เป็นว่า นี่ครับน้องใส่เงี้ยน้องใส่เงี้ยครับ
มีผู้สาว
แตงแตงสุดๆมึงเนาะ
กะบ่งามคือเขาหู มีแต่เมียเก่า ของเขาเข้ามามาก มีแต่กิ๊กวึง
อาลิม ครับผมเอาด้วยบานกะทิ ห้าใบน้ำก้อยครับพี่น้อง เสียงปลามันบ่อนอยู่ในให้นา
เอาเอา
อ้าวติดอีกแล้วครับพี่น้องยุดแล้วครับยุดแล้วครับของพันแชมป์ครับผม ถึงบ่ทุน เต็มดง โอ้ปลาคอครับ ใส่สวยครับผมพานแชมป์หมันแท้ว่ามื้อนี้ พานแชมป์ คือหมันเหรอวะ โชว์พี่น้องนะโชว์ ครับผมพี่น้องครับผม นี่ครับโอ้ใส่สวยครับกำลังงามๆครับพี่น้องครับผม พานแชมป์ หยุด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  จะว่าอยากฟันเหม็นอีกเด้อนี่ เออน่ะ
แดงโอเค
อยากฟันเหม็นบ่
เนี่ย
ครับผม พี่น้องไม่มีหากินอย่างเดียวครับกินแต่เรากินแต่บักอาก
แต่เรา แต่เราครับอัน
ครับ
บูบยา
ครับพี่น้องครับติดตามไปครับผม ติดตามพันแชมป์ครับไปเรื่อยๆ สวย นี่ครับผมพันแชมป์ใส่แล้วครับ ย้อนครับผม ไปครับผม เจ้าอยู่ อ้าวจมครับความจมครับพี่น้องครับผมของพันแชมป์ครับผม พันแชมป์ นี่ครับ รองเท้าบูทแม่ซื้อให้อย่างดีเลยพันแชมป์ นี่ครับผมเมืองเด้อครับผม ว่าผลประกอบการดึงขึ้นมาสิเป็นยังไงอยู่หรือบ่อยู่ครับพี่น้อง พันแชมป์เหมือนลังไลอยู่ครับผมลังไลไลเบ็ดอยู่ครับ ไลเบ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นไงน้อง คุณจะได้กินขี้บ่มื้อนี้เออว่าแม่นเป็ดจะได้ <laughs> อ่าแตก ถึงบ่ถึงถึงดวงยัง
ปลาอย่างมันคือพันขาดเลยวะ
มันเข่าหู้วะทุน ดึงไม่มึงรู้ พี่พี่มันอยู่ทางพี่หาเล่มพี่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 
เห็นบ่ เห็นตัวบ่
พี่ บ่เห็นตัวแต่ว่าดวงนี่นี่นี่อยู่มังกรเนี่ย
นี่
นี่กอทั้งหน้าตัวเนี่ย
เนี่ย
ครับผม
ไม่เห็นดวงแล้ว
เออ ค่อยๆค่อยๆดึงไป เห็นบ่ทุน เห็นเห็นบ่น้อง
แต่ว่าแล้วปากมันขาด
เออ
เอาเอา
เอาครับผมปลาไหลครับผม พานแจ่มหมานนี่แล้วครับผม พี่น้องพานแจ่มหมานนี่แล้วครับ ปลาไหลครับผมพี่น้องปลาไหลครับพานแจ่ม
ไม่อยากครับพี่น้อง
มันจะสียากแน่จักหน่อยครับพี่น้องครับผม รอมึง อันนี้ที่ว่าดึงขึ้นมาบ่แม่นก่อเขาเด้อครับมีแต่หญ้าครับพี่น้องครับนี่ครับผมพานแชมป์ได้อีกแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับผม โอ้ย เจ้าอีหลี โอ้เดี๋ยวประทุนโอ้ตัวใหญ่ กินเลิกม่วนเลยครับ มันกินเลิกครับพี่น้องกินเลิกบัดนี้พันแชมป์ก็สิเราก็สิม้วนเบ็ดม้วนเบ็ดม้วนเบ็ดแล้วก็ไปคล้องไว้พุ่นทุน อืม ม้วนเบ็ดเออนั่นล่ะแล้วก็คล้องไว้มันจังสิบ่พื้นแล้วก็กอดไว้น้ำพร้อมคุณไหม นี่ครับผมโอ้โหสุดยอดครับ นี่ครับ พันแชมป์โอ้พันแชมป์แต้มนักครับวะ ไล่ๆกันมากครับพี่น้องครับคุณครับผมได้มาอีกแล้วครับผม พี่น้อง ไปทุนไป พานเม่นบ่ห่วงเอาน้ำน้ำน้องนุ่มหรอกครับพานเม่นนะ ให้น้องนุ่มมันได้รถ มึงถ่ายคลิปให้พี่น้องมึงอย่างเดียว พานเม่น เดี๋ยวไปไม่ทุน กูกำลังกินครับปลากำลังกินเลยพี่น้อง เดี๋ยวเลยครับผม สายฟันแจมกำลังภาพยางครับผม เปลี่ยนเงียครับพี่น้องเปลี่ยนเงียไหม
อันนี้ไม่มีอะไรครับ
แม่นมีแต่ที่เข็งเงียหน่อยคิดเข็งครับ ฟิตเข็งครับพี่น้องครับผม นี่แจ๋ว ครับไปครับผม ติดตามต่อพันแชมป์ต่อครับพี่น้อง
จุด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 
คือดึงว่าผีทุน มากกว่าผีแล้ววะล่ะ คือดังครอบครัว
เอ้า ปลาขาด
รุดดิ
เออ
ถือกว่ามัน
ถึก
โอ้รุดดีแล้วครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวใส่ไม้เดี๋ยวใส่ไม้ครับผม
อะไรได้มั้ง
ท่านจำไปใส่ไม้ครับพี่น้องใส่เงียไม้ มันหลุด หืม เออเพิ่นบ่เป็นหยังแต่กูยังเจ็บเลย มือกูซอยมือตัวงว่าพุ่น ตกกี่ดังไรอ่ะ
อะไรวะ มันไม่ตายเลยที
เออ ก็มึงตัวทุนมึงตัว ถ้ามันบ่ติดเบ็ดก็คือว่ามันบ่ได้แล้ว ใช้เงี้ยกันครับผมพี่น้อง อาเล่มเอ้ย อาเล่ม แก้ว พันเม่นสิได้โดดน้ำละ <laughs> มาอีกแล้วครับ แก้วเลยครับพันแชมป์ หมดธรรมดาครับผม มึง ดากเราที่ติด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 ติง ติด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  อาเล่ม ครับ บ่เออเออเดี๋ยวพ่อท่านไปยามของผมอยู่ เอว เอวคือดีเดี๋ยววะ หล่อนอีกแล้วครับ ไม่ติ ตัวหน่อย
ฝากแค่เด้อฝากใจ ไปหาเขา ฝากบักเต้า
ไปหาเขาได้บอกคนดี ไอ้ เปิดอาดละอาด มือนี้มันคง บ่ดี ใส่เบ็ดมือนี้ ผ่านแชมป์คนดีได้ปะอะไร จัง ผ่านเม่นคนนี้ยังบ่ได้ จากโตโอ โอ้ บักโอโห มีแต่เขาได้ปลาหลายกว่า ผ่านเม่นคนนี้มีแต่มาถ่ายวีดีโอผ่านเม่นก็ไม่อยากโชว์โอ้โอ้โห ปาไม่ได้ เลย
ไกเดียน
วันไหมไทย เสียงคือไหมหมอน ไปครับพี่น้อง ติดตาม
มาบาดนี้สิเดินดงพงป่า
อืมไอ้หนุ่มเคียงไฟ ครับ มันกำลังกินเนาะพูน
สวัสดีครับสวัสดีครับมากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
ผม เขาครับผม เขาครับพี่น้องไปเลย
เบิ่งอาหารการกินนี่ปิ้งปิ้งเอี้ยนอีกแล้วมื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว มึง โชว์โชว์
ปิ้งฮอดหอย
เดี๋ยว
ปิ้งเอี่ยนปิ้งเอี่ยน
แก้วหัวแตก
คุณล่ะเฮ
เต็มถ้วยเลย
ปลาไห้ลปลาไหลสองตัว
ย
ปลาเข็งเพียบเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งปิ้งปลาเข็งพุ่นน่ะ
คุณล่ะตัวจริงตัว
มัน
เดี๋ยว
บอดจิ เจ้าว่า ผู้ได้กินข้าวเจ้าบ่
เต้าถึงมาลูก
ไม่มีหรอกเจ้าเนี่ย
พ่อได้ข้าวเจ้ามาอยู่นี่
เอาแกะออกจากปิ้งมาไหน
ไว้กินข้าวเจ้าน้ำบ่ครับ
คือบอกไว้ไงบ่ให้พี่จำเลย
เอาเลยกำเลย
มครับครับ
ปลาไหล หรือว่าบ่กินน้ำหมูเลย
มื้อนี้พันเตาบ่มีเขาครับอยู่บ้านบ่ได้หุงข้าวพัน พันเตา
ท่านต่อตัวหำตุน
ปลาไผนี่ บัว
เนื้อบักมีกว่าซ้ำของเหม็น
อืม
<laughs> ทำหำพันเหม็นมัน
หลังอยู่
ครับพี่น้องนี้ละชีวิต
โอ้บ้านเฮาเนาะเอาหยังหลายเนาะ
อืมเทียบนี่ มีความสุขแล้วไม่แบบ แซ่บกว่า
ครับครับก็หรออยู่ก็มันบ่ได้ก็บ่บอกมัน
เนาะ
บ่ปาก
อืม
แซ่บ อู้บ่กล้าบ่ถึง
เนาะ เอามาเอามา
นี่ใช่อ่ะ
เป็นเด็ก
เต้า เนี่ยเต้าถ่ายผมอยู่มา
อ่ะบ่มีขวด
หมดแล้วป่ะ
อากาศดีแล้ว
เมียนไป
เอาไม่เอามาทางหลัง อืมอากาศดีครับแห้ง
ฮะ
เอา
ดับ
งาม
นี่เหรอ
โตบ่อาก ครับ
โอ้ยบอกลุงพอแล้ว
พอนำนะ
เอาไปมันแจ้ง
เปิดรวดไปยังนอนหลอด
เว้ยดับตอนนั้นสะพอนมืด
เฮ้ยเอาเลยดับคนบ่อยดับดับดิ
เนาะ
ดับดับดับแม่งลง
เออกินแม่นทั้งแม่งนะบ่ตายหรอกไปขี่ขายยังกิน
เนาะ
อืม
เดี๋ยว
แต่อยู่ในทหารเป็นในอยู่ในโขกในป่านี่บ่ได้เด้
ไม่ได้เลี้ยว
หาได้ยังได้มันต้องกินเด้ เพราะแค่เอาน้ำ ต้นไม้ นอนเนาะ ยามสดเลยอู้วิตามินซีหลาย อยู่ได้
น้ำมึงเขาให้ไปแค่เขาให้น้ำไปแค่ปุ๊บเดียวเลย
มือเป็นมือเนี่ย กินกินด้วงไหมด้วงต้นไม้ตายเนาะแค่เอา ยำสดปู อยู่ได้เบิดมือเลย
ไปพอต้นกล้วยแถวใดนี่มือปาดน้ำมันนี่
พันหมดเอาบ่นี่ พันไหม
ตั้งไหม
เออขอบคุณครับพ่อม มีมารยาทได้ครับเพิ่งเขาไหมครับเพิ่งเขาไหมขอบคุณครับพ่อม มือหลังก็เออโอเค
อืม
ห้าเรียบเลยเนาะ ครับครับ
บ้านจะไม่แต่เขาเจ้าครับพี่น้อง
นี่แม่แม่ไม่ให้กินผล
เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม
ซับสไครต์
กด subscribe ผมเลยนะครับ แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมผ่าน ผู้บ่าวไทยบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนิดๆได้เฮ็ดคลิป
ครับเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปตาม ตามอีหยังล่ะ
ตาม
ตามฤดูกาลหมู่บ้านไหม
แม่นครับ
อืม
เขาพาใส่เบ็ดกับใส่วันนี้เบิดนาใส่เบ็ดไต่กิโลเกี่ยวเขาวันนี้ ไปยังทัน บ่ในมาที่ใส่เบ็ดทุกคลิปทุกคลิป
หนู
มันเฮ็ดหยังไงก็เฮ็ดไปก่อนเนาะ
ก็ต้องเฮ็ดให้พี่น้อง
ครับ
บ้านเฮาผู้เฒ่าว่าเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดจังซั่นล่ะเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกผมด้วยนะครับ
ครับผมพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยบักอัก
ครับพี่น้องครับปนี้
ผลประกอบการขึ้นนี่ครับ
ผลประกอบการขึ้นนี่ครับผมพี่น้อง นี่ครับผม
นี่ครับ
ปลาไหลครับผมปนี้ลูกหลานกับสิพากันเข้าบ้านแล้วนะครับ
ครับป้านไง
ได้ปะ
ลุงยุ่นครับเอายุ่นครับ
ครับผม
สรุปครับ มื้อนี้
กลับบ้านกลับซอง ลูกหลานทุกคนบ่ต้องไปใส่ตัว
ครับผม
หลับนอนให้เต็มอิ่ม
แมน
อิ่ม
ครับ
มื้ออื่นก็จะไปเฮ็ดบุญข้าวสาก
ครับ
ครับผม
หาพี่หาน้องผู้ล่วงลับไปแล้ว
ครับ วัด
มาบ่ได้มา
พี่ ลาพี่น้องกัน หมู
อำลาพาจาก
แจ้งบ่
มา
เห็นชัดบ่น่ะ
เขียนชัด
ครับพี่น้องนี่ครับผม วันนี้ลูกหลานกับสิพากันกลับไปนอนแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อครับฝากช่องผู้บ่าวอีสานเออผู้บ่าวไทยบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนิดๆครับ
ครับผม ตัวไทยบ้านอีสาน ครับผม
ฝากติดตามช่องลูกหลานด้วยนะครับมื้อนี้ลูกหลาน สิกลับบ้านเข้าไปนอนแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้
ปลา
ครับผม
ก็ขอ
ไหลเพียบมัน
ฝากแค่นี้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับ